คุณลุงกราฟของทองคำตอนนี้นี่สัญญาณเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
เราจะเห็นว่ามันเกิดอาการแปลกๆ คือว่าปกติเนี่ยนะฮะ Channel เนี่ยราคาจะไม่เบรกเห็นตรงนี้มาแตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างล่าง มันไม่เบรก ถ้ามันเบรกเนี่ยมันแปลก มันเบรกอันนี้แปลก เพราะตามทฤษฎีมันเบรกไม่ได้ เพราะที่เกินไปนิดเดียวเนี่ยมันก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เมื่อมันเบรกเนี่ย นะฮะ แปลว่ามันจะสร้างเทรนด์ใหม่ ที่ว่า bullish อย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะสร้างเทรนด์ใหม่ซึ่งเป็น super bullish
ค่ะ
คราวนี้เราดูอีกอันหนึ่งนะ ทองคำเนี่ยมันจะตามหลังเงิน เราไปดู silver มันส่งสัญญาณอะไรไหม ทองคำเนี่ยเรารอให้มัน break new high ตรงนี้ เราถึงจะไปโลด เราไปดู silver silver break new high เรียบร้อยแล้วครับ
คุณลุงค่ะแล้วคือทองคำที่คุณลุงบอกว่า super bullish นะคะแล้วคือถ้าผ่านจุดที่เป็น high เดิมดีได้เนี่ยนะคะเราสามารถ คาดการณ์เป้าหมายได้ไหมคะคุณลุงค่ะว่าจะขึ้นไปได้ถึงระดับไหนนะคะ
เดี๋ยวเราแชร์จอไว้เผื่อจะดูอะไร
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event ขอบพระคุณคุณลุงมากๆนะคะ คือนอกจากเรื่องของราคา คุณลุงก็ย้ำเสมอนะคะ เรื่องของ Money Management นั้นมีความสำคัญนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ควบคู่กันไปกับวินัย แล้วก็การทำตามระบบอย่างเข้มข้นด้วยนะคะ ขออนุญาตชวนคุณลุงดูทองคำนะคะ ตอนนี้เหนือ สี่พันสองร้อย นะคะ คุณลุงกราฟของทองคำตอนนี้นี่สัญญาณเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
ก็ยัง super bullish อยู่นะฮะ เพียงแต่ว่ามันเกิดปัญหาคือว่าถ้าเราดูจากจุดต่ำของการขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ มันเกิดปัญหา overbought ชั่วคราว เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย จากจุดต่ำตรงแถวเนี้ยนะ ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ นะฮะ เอ่อ เอาต่ำตรงนี้ อ่ะ เนี่ยนะฮะ ที่มันขึ้นไปจากที่มัน sideway ลงมาเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเกิดอาการแปลกๆ คือว่าปกติเนี่ยนะฮะ Channel เนี่ยราคาจะไม่เบรกเห็นตรงนี้มาแตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างล่าง มันไม่เบรก ถ้ามันเบรกเนี่ยมันแปลก มันเบรกอันนี้แปลก เพราะตามทฤษฎีมันเบรกไม่ได้ เพราะนี้เราคำนวณมาจาก สอง standard deviation จาก linear regression channel อันนี้ มันเบรกไม่ได้ เพราะที่เกินไปนิดเดียวเนี่ยมันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เมื่อมันเบรกเนี่ยนะฮะแปลว่ามันจะสร้างเทรนด์ใหม่ ที่ว่า bullish อย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะสร้างเทรนด์ใหม่ซึ่งเป็น super bullish แต่ก่อนจะสร้างเทรนด์ใหม่เนี่ย เมื่อเทรนด์ใหม่ยังไม่ปรากฏเนี่ย มันจะต้อง sideway เข้าหาเทรนด์เดิมก่อน มันก็ sideway เข้ามาหาเส้นเนี่ยนะอยู่เนี่ย เมื่อ sideway เข้ามาหาเส้นพอพอสมควรแล้ว ถ้าเข้ามายิ่งใกล้เส้นกลางได้เนี่ยยิ่งแจ๋วเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็จะยิงขึ้นละ ก็จะเป็น super bullish จะเป็นจะเปลี่ยนเทรนด์ใหม่เลย ทองคำเป็น super bullish ไปเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะเนื่องจากคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้ คนก็ดูแค่ overbought ตรงนี้ ดู อาร์ เอส ไอ ดูอะไรก็ overbought หมดนะฮะ ก็รอให้มันหาย overbought ค่อยๆหักลงมาสู่ mean ที่เขาเรียกว่า mean mean reversal อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นอีกที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากสายตาคนธรรมดาอย่างนี้นะ มันก็ sideway down ถูกต้องแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จาก sideway down เนี่ยมันก็น่าจะมันน่าจะมีแค่สามหรือห้าเนี่ย A B C D E เป็นห้าเป็นไปได้ แต่ A B C เป็นสามเฉยๆก็เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นมันขึ้นคราวนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่ามันจะเริ่มขึ้นละ สิ่งแรกที่มันทำคือ make new high จากอันนี้ อีกอันหนึ่งก็ดู new high จากอันนี้ ถ้าทำ new high อันนี้ได้ก็ไปละเทรนด์ใหม่เริ่มละนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำยังไง วิธีการเทรด คือเราซื้อตั้งแต่เขียวนี้ มาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ามันพุ่งพรวดไปเลยล่ะ เราเออโชคดีไว้รวยอีกแล้ว ถ้ามันลงมาจนกระทั่งแดงล่ะ สมมุตินะ แดงไปเลยนะ เราเออดีได้ take profit สักทีจากการซื้อเขานี้ เห็นว่ามีแต่ความสบายใจการทำตามระบบเนี่ยนะฮะ เพราะถ้าคนที่ไม่ได้ทำตามระบบ ก็สงสารก็ดิ้นรนกันไป เพียงแต่ว่าคราวหน้าไม่มีโอกาสเข้าด้วยเหตุอะไรก็ตามรักษาระบบให้ดี จะได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราคือนั่งยิ้มไปเรื่อยๆกำไรมีแต่กำไร ถ้าดูทองคำอย่างนี้คาดว่านะครับ จุดเนี้ยมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นการเริ่มต้นของ Super Bullish Trend อันใหม่ อันนี้มีความสูงมาก
ค่ะ
คราวนี้เราดูอีกอันหนึ่งนะ ทองคำเนี่ยมันจะตามหลังเงิน Silver เนี่ยจะมาก่อนนะฮะ ถ้า Silver ขึ้นทองคำถึงจะเริ่มขึ้นตามหลัง มันจะมาก่อน เราไปดู Silver มันส่งสัญญาณอะไรไหม ทองคำเนี่ยเรารอให้มัน break new high ตรงนี้ เราถึงจะไปโลด เราไปดู Silver Silver break new high เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราทำ channel ของ silver เหมือนทองคำนะดู overbought oversold ของ silver จากแถวๆนี้ เนี่ย มันก็ overbought ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ลงมา ตั้งอ่า เอาอันนี้นี่กัน เออ เอาเล็กขึ้นอีกหน่อย อ่า อันนี้โอเค นะฮะ เนี่ย มัน break out ไปแล้ว ก่อนทองคำหน่อยหนึ่งทองคำก็ตาม แล้วก็มัน break out อันนี้เรียบเรียบร้อยแล้ว นะฮะทำ new high ไปแล้ว ทองคำยังเพิ่งจะ break out แถวนี้เอง นะยังไม่ไปถึงนี่เลย เพราะฉะนั้นทองคำน่าจะตาม silver นะ ถ้าดู silver อย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราก็เดาว่าทองคำเนี่ยคงจะตามมาทำ new high เท่าอันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทองคำเนี่ย bullish มาก นะฮะ แต่ที่น่าสนใจคือว่า silver มันนำทองคำตลอดเลย และเริ่มเมื่อเอา silver ตั้งหารด้วยทองคำ กราฟมันเป็นอย่างนี้ นะฮะ มัน bullish เมื่อไม่คิดราคาของ silver เป็นดอลลาร์ แต่คิดเป็น troy ounce ของทองคำ bullish มากนะ แปลว่า ในโลกเนี่ย มีความต้องการ silver ลับๆ ยังไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร มากมายมหาศาลเหลือเกิน นั้นก็ฝากจะเตือนทุกคนที่เล่นทองคำเนี่ยนะฮะ เฮ้ยคุณมาเล่น silver ดีกว่า สนุกกว่า <laughs> เพียงแต่ว่าดูดู volume ให้ดีนะ เพราะ volume เมืองไทยมันยังต่ำอยู่นะฮะ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ เพราะเรามาดูเมื่อเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจมันไปไม่รอด
ค่ะ
อย่างเช่นสมัยที่อเมริกามันไปไม่รอดจริง ๆ ที่ต้องมายึดทองคำคนทั้งประเทศอะไรไปกันใหญ่เนี่ย ตอนนั้นก็มีเรื่องที่ว่าจะเอา silver มามามา back เงินอีกส่วนหนึ่ง เพราะไม่งั้นชาวไร่ชาวนาไม่มีเงินกันนะใช่ไหม แล้วก็ไม่สำเร็จเพราะแพ้เลือกตั้งในสมัยนั้น มาทำอีกทีก็สมัยเคนเนดี นะก็โดนยิงหัวซะก่อน เพราะพวกที่เป็น gold standard เนี่ยเขาเป็นหน่วยงาน ซึ่งเขาเขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเขาคุมประเทศอยู่ นะฮะแต่ว่าดูสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนี้มันไม่น่าจะไปรอด
ค่ะ
เพราะเงินดอลลาร์มันพังเต็มทีแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ย silver ที่เอามา back เนี่ย มันมันเริ่มลับๆหรือยังไง ราคา silver มันถึงได้ขึ้นมหัศจรรย์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดทองคำตอนนี้นะฮะ ก็ดูดูไว้ด้วยว่า เทรด silver น่าจะไปดีกว่า นะครับ แต่ถึงจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ตามตอนนี้ คิดว่ายัง bullish อยู่ นะครับ ยังซื้อได้อยู่ ทองคำเนี่ยนะฮะซึ่งหมายถึง silver ด้วย ถ้าบางคนชอบแปลกๆก็แพลทินัมพาลาเดียมอะไรแบบนั้นด้วย มันไปด้วยกัน
ค่ะ คุณลุงค่ะ แล้วคือทองคำที่คุณลุงบอกว่า super bullish นะคะ แล้วคือถ้าผ่านจุดที่เป็น high เดิมดีได้เนี่ยนะคะ เราสามารถเอ่อคาดการณ์เป้าหมายได้ไหมคะคุณลุงค่ะว่าจะขึ้นไปได้ถึงระดับไหนนะคะ
ไม่มีเป้าแล้วครับ เพราะมันไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่มี high เดิมให้คิดเลยนะฮะ
ค่ะ
มัน all time high เนี่ยครับตอนนี้นะฮะตอนนี้เพียงแต่ว่าแนวโน้มขาขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นอย่างนี้
ค่ะ
เนี่ยชี้ขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะมันชันมากกว่าเดิม
ค่ะ
นะแล้วเทรนด์มันจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น กลายเป็น up trend ซึ่งซึ่งชันกว่าเดิมนะฮะส่วนเป้าหมายมันมันทำไม่ได้ เพราะว่ามันมันไม่มี high เดิมให้เปรียบเทียบ ถ้าจะเอาเป้าหมายมันก็เอาได้จากอันเดียวคือจากฟิโบนัชชีนะฮะซึ่งเนี่ยเรามีแค่นี้เองทองคำนี่เป็นเดือนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี fluctuation ครั้งเดียวคือหนึ่ง สองอันนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ถ้าจะเอาเป้าหมายนะฮะก็ต้องอาศัยครั้งเดียวนี่แหละ ไปหาเป้าหมาย ซึ่งปกติมันมันไม่ค่อยแม่นเพราะมันครั้งเดียวไปหา แล้วอีกอีกส่วนหนึ่งไปหา อีกส่วนหนึ่งไปหา ถ้าทุกส่วนมันชี้มาที่เป้าเดียวกัน ตรงนั้นน่ะสวย แต่นี่มันมีส่วนเดียวเราก็ลองดูก็ได้ ถ้ามันไม่มีอีกสองส่วนให้เรานะ เราก็ลองอันนี้ดูว่าเขาเรียก extended extension นะฮะ ก็จากฐานตรงนี้ไปที่ยอดตรงนี้แล้วลงมาที่ฐานตรงนี้นะฮะ เราก็จะเห็นเนี่ยมันไปที่ ร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือ สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยถึงไปแล้วนะฮะ ต่อไปเป้าหมายต่อไปมันอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ถึงได้มีนักผู้พวกเซียนทองเขาถึงบอกกันนะเขามองทองไปที่ ห้าพัน กันเยอะแยะเลย
ค่ะอ๋อก็คือเป็นเป้าหมายสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
ตัวเลขมาจากนี้ไง
ค่ะ
ครับ ถ้าเอาอันนี้ซึ่งมันมีอันเดียวให้เราคิดนะฮะ เป้าหมายทองที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นี่ครับ แปดพัน ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์
ค่ะ
เนี่ยฮะ คือท่านนี้แล้วมันเปลี่ยนเทรนด์อย่างที่ผมบอกอะเปลี่ยนวืดสูงขึ้นเนี่ย เปลี่ยนเทรนด์ปุ๊บไม่นานก็ถึงแล้วครับ แปดพัน เนี่ย อีกไม่นานเลยเนี่ย เพราะถ้ามันมุมชันอย่างเนี้ยมันเร็วเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันมันกะยาก ถ้าจะให้กะก็กะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
แค่อันเนี้ย ห้าพัน
ค่ะคุณลุง
ประมาณห้าพัน นะฮะ แต่ถ้ามันมีสักสองอันสามอันแล้วพอยไปถ้ามันชี้ที่เดียวกันนะนี่จะแม่นกว่านะ แต่ทองคำไม่มี ก็เอาเป็นว่า ห้าพัน นะฮะ <laughs> อย่าตกรถก็แล้วกัน
ค่ะ ห้าพัน นี่คือก็เห็นบรรดาพวกโบรกเกอร์ฝรั่งนะคะ เขาก็พูดถึงตัวเลข สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน แต่ว่าถ้าเป็นอย่างโบรกเกอร์ฝรั่งเขาก็จะให้ปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะคุณลุง ถ้าเป็นเทคนิคเนี่ยมันสามารถ เอ่อ ประมาณการระยะเวลาได้ไหมคะคุณลุงคะ
ยี่สิบห้านี่แหละครับ
ปีนี้นะคะ
อีกไม่นานนะฮะ
ปีนี้เหลือไม่ถึงสามสิบวันแล้วนะคะคุณลุง
เผลอๆเนี่ยนะฮะก็ปีนี้ยังเหลืออีกตั้ง ยังเหลืออีกตั้งเดือนกว่า
วันที่สองแล้วนะคะ
เอาปีหน้าปีหน้าผมพูดเล่นนะปีหน้าแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะเพราะถ้ามันเปลี่ยนมุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การขึ้นเนี่ย ที่เดิมมันขึ้นตัวนี้ชันอยู่แล้วจำได้ไหมแล้วมันเปลี่ยนมุมชันขึ้นอีกเนี่ย
ค่ะ
ชันขึ้นอีกเนี่ยมันก็อีกพบเผลอปีนี้ได้เห็นละ มันชันเหลือเกินตรงนี้นะฮะ แต่เอาเถอะเอาปีหน้าต้นประมาณต้นต้นปีนะฮะน่าจะได้เห็น
ค่ะคุณลุง มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ